อันนี้ก็คือดอกFrench ดอก French what they call name เนี่ยFrench ดอกอะไรใครรู้บ้าง สวยมากเลยทุกคนดูดิ เห็นไหม French you put it off the ตลาดน่ะ อะไรอ่ะ Geranium this French geranium เออใช่ใช่ French geranium สีขาว สีอะไรสีม่วงอ่อนสวยมากเลย นั่นแหละ they call French geranium นี่พี่น้อง French geranium สวยแห้ง สดใส อันนี้ต้นนี้กี่บาทเนี่ย14เหรียญมักซื้อแห้งมันบ่ค่อยเกิด ข่อย โอ้ดูสิมีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิทุกคน เห็นป่ะจ๊ะว้านั่นสีฟ้าสวยมาก มาเจอแต่ดอกไม้ก็จะมีความสุขนะทุกคนนะ ทุกคนเบิ่งดอกไม้พี่น้องจ๋า ว้ายสวยอยากได้เด้ อยากได้ไปปลูกอ่ะ นี่อุ้ยวิมยูลุกดอกกันนั่นสิ พี่น้องจะเบิ่งดอก ดอกดาเลียใช่ไหม ดอกดาเลียที่ค่อยไปเก็บกันนะทุกคนสวยมากเลยสีแบบ อุ้ยมีดอกดาเลียซ้อนซ้อนสีแดงสีเหลืองด้วย สีแดงสีเหลืองสีขาวนะทุกคนสามสีซ้อนนะ ดอกไม้สวยมากทุกคน มีแต่สวยๆมีมะม่วง ลูกละเหรียญมะม่วงอะไรนะ มะม่วงบราซิลลูกละเหรียญนะทุกคนนะ แล้วก็มีแตงกวาด้วย คนขายน่ารักจัง ดอกไม้สีม่วงสวยมาก อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดูดิ เห็นปะ ดีจ้ะ ดอกไม้สวยๆเลย พี่น้องเหลือเป็นดอกนี่ special มากเลยอ่ะ ดอกไม้อะไรอ่ะ so special สวยพี่น้อง พี่น้องดูดิดอกไม้โปรดมากเลย ดอก พิทูเนียนะ โอ้วิม look at the pink ดอกพิทูเนียสวยมากเลยอ่ะทุกคน อยากได้แห้งพี่น้องจะเบิ่งดอกมันไกลๆเด้อสวยบ่ สวยมากเลย พิทูเนีย สวยสวยอ๋อสวยสวย อยากได้ แล้วก็มีสีม่วงด้วยนะ เนี่ยดอกม่วงขาวสวยมากเลยอ่ะ ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย เห็นมาจากดูชัดๆนะจ๊ะ มีดอกเหมือนดอกคุณนายตื่นสายก็มีอ่ะ นี่ผสมสีก็สวยนะทุกคน สีแดงสีเหลืองสีชมพู สวยแล้วก็มีดอก นี้มันเกิดในทะเลทรายเนี่ยสวยๆนะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่สวยๆแปลกดีดอกพิทูเนียมินินะ มินิมินิ แต่ว่ามีความสวยมากเลย มาไกลๆแล้วก็มีพิทูเนียเต็มไปหมดเลย มีหลากหลายสีสันแห้งพี่น้องจะเบิ่ง มีเป็นแบบ อย่างเงี้ย ก็มี นะ มีหลายสีมากเลย พี่น้องดูสิดอกอะไรเนี่ยไม่รู้ เต็มไปหมดเลย ตกลงเราได้ซื้อดอกอันนี้พี่น้องจ้ะ มาทุกปีก็ซื้อทุกปี เนี่ยดอกนี้พี่น้อง สวยเลยดอกอะไรก็ไม่รู้ Who know Mister? This what name is this? Ask him.
Hé, hoe noemt hij? Ah, man de Vulgers.
มันเดฟิล
Ah,
โอเค
zo zijn, alsjeblieft, een 7, alsjeblieft.